เริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกเบลเยียมโปรลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างคลับบรูชเจอกับเมเซเลนนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 1:45 นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างคลับบรูชเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าเยอะนะครับโดยเอาชนะเมเซเลนนะครับไปได้ถึง 3 นัด และเสมอกันไป 2 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป 0-0 นะครับส่วนค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อนัดเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าบ้านดูดีกว่าเยอะนะครับ 1-2 ลูกขึ้นไปเลยนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเนี่ยยิงได้แค่ 1 ลูกนะครับในนัดที่ออกไปเยือนคลับบรูชนะครับที่เสมอกันไป 1-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยคลับบรูชนะครับทำเงินจากเมเซเลนไปได้ 3 นัดเสียไป 2 นัด จบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 3 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับ มาดูที่ฟอร์มของเจ้าบ้านคลับบรูชกันก่อนนะครับใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะคู่แข่งไปได้ 2 นัดเสมอไป 2 นัดแพ้ไป 1 นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับแซงกิรุสไป 2-1 นะครับก่อนหน้านั้นในศึกกระชับมิตรเนี่ยเปิดบ้านเจอกับนอริชซิตี้นะครับเอาชนะไปได้ถึง 3-0 นะครับค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อนัดเนี่ยต้องบอกว่ามี 1-2 ลูกขึ้นไปนะครับส่วนการเสียประตูเนี่ยต้องบอกว่าหลังบ้านแน่นมากนะครับเสียแค่ 1 ลูกต่อนัดเท่านั้นนะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยทำเงินจากคู่แข่งไปได้ 2 นัดเสียไป 1 นัด จบเกมต่ำไป 1 จบเกมเจ๊าไป 2 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนเมเซเลนกันบ้างนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 2 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเมเซเลนนะครับออกไปเจอกับโอลิมเปียกอสในศึกกระชับมิตรนะครับแพ้ให้กับโอลิมเปียกอสไป 2-0 นะครับส่วนค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อนัดเนี่ยต้องบอกว่ามีแค่ 1 ลูกเท่านั้นนะครับส่วนการเสียประตูเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับเสียนัดละ 1 ลูกนะครับหรือว่ามี 2 ลูกขึ้นไปนะครับสำหรับทีมเยือนนะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสียไป 2 นัด จบเกมต่ำไป 2 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้คลับบรูชเป็นต่ออยู่ที่1-1.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 1.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 3 ลูกนะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านคลับบรูชเนี่ยคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกวางเป็นอันเดียสคอปโอเซนนะครับฮาวานาเคนนะครับแล้วก็ราฟาเอลออนเตดิก้านะครับคอยปั้นเกมนะครับสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างกุสตาฟนิวซอนนะครับที่จะลงล่าสกอร์นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเมเซเลนเนี่ยสภาพความพร้อมวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกวางเป็นนิโคลัสซอมนะครับบิลานบับดิลีนะครับแล้วก็พาทริกคลูเคลอร์นะครับคอยปั้นเกมนะครับสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างลีออนเลาเบอร์บักนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับคู่นี้เป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับใครที่อยากได้แนวทางสุดท้ายนะครับราคาไหนสวยค่าน้ำไหนเจ๋งเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกโรมาเนียซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างเฮอร์แมนสตัดเปิดบ้านเจอกับยูนิเลียนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 5 ทุ่มนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านเฮอร์แมนสตัดเนี่ยอยู่อันดับที่ 15 นะครับแข่งไป 2 นัด ไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 1 แพ้ 1 แต้มมี 1 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป 1 นัดนะครับเสมอไป 1 นัดค่า win rate อยู่ที่ 0%นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนยูนิเลียเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับแข่งไป 2 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แต้มมี 4 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป 1 นัดนะครับชนะ 1 ค่า win rate อยู่ที่ 100%นะครับส่วน Head to Head ของทั้งคู่เจอกันมา 4 นัดนะครับและเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเฮอร์แมนสตัดเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าเยอะนะครับโดยเอาชนะยูนิเลียไปได้ 2 นัด และเสมอไป 2 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเสมอกันไป 2-2 นะครับส่วนค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อนัดเนี่ยเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะที่ทำผลงานและยิงประตูได้เยอะกว่ามากๆนะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับเจ้าบ้านอย่างเฮอร์แมนสตัดเนี่ยทำเงินจากยูนิเลียไปได้ 2 นัดเสียไป 2 นัดนะครับจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 3 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเฮอร์แมนสตัดกันบ้างนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 3 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเฮอร์แมนสตัดนะครับออกไปเยือนยูนิเวอร์ซิตาเตียคลูนะครับแพ้ไป3-1นะครับส่วนค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อนัดเนี่ยมีแค่ 1 ลูกต่อนัดเท่านั้นนะครับส่วนการเสียประตูเนี่ยต้องบอกว่าเสียเยอะกว่าทำได้อีกนะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัดเสียไป 1 นัด จบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 1 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนยูนิเลียเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะได้ 1 นัดเสมอไป 4 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเสมอนะครับกับเซอัวบูคาเรสนะครับไป2-2 ส่วนค่าเฉลี่ยการทำประตูนะครับมี 1 ลูกต่อ 1 นัดเท่านั้นนะครับส่วนการเสียประตูเนี่ยถือว่าหลังบ้านแข็งเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะไม่เสียประตูบ่อยนะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยทำเงินจากคู่แข่งได้ 4 นัดเลยนะครับจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 3 นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเฮอร์แมนศาสตร์เป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ราคา 2 เปิดมาให้0-0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้2-2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2 ลูกนะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านเฮอร์แมนสตัดเนี่ยคาดการณ์วันนี้นะครับจะใช้ระบบ 4-4-2 นะครับโดยมีโรนันโดเดียโนคูนะครับคริสเตียนเนกุลนะครับควงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับและจะใช้อเลสซานโดมูเกียนะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนยูนิเลียเนี่ยคาดการณ์วันนี้นะครับจะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีฟิลิปลีอายนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะมีฟอรินบูเลเซ่นะครับจอมเก่าวัย 32 ปีนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับอยู่ตรงกลางนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างยูนิเลียเนี่ยน้องใหม่ไฟแรงออกสตาร์ท2เกมแรกไม่ธรรมดานะครับด้วยการบุกเอาชนะฟารุนคอนสแตนตาไปได้ 1-0 นะครับและก่อนจะเปิดลังเจ้ากับ SCSB ไป 2-2 นะครับถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับและน่าจะทำให้พวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับจริงอยู่ที่งานนี้ค่อนข้างที่จะหนักเช่นกันนะครับแต่ด้วยเจ้าบ้านอย่างเฮอร์แมนสตัดเนี่ยที่แพ้มาแล้ว2เกมนะครับและโดนยิงไปถึง3ประตูนะครับน่าจะทำให้ทีมเยือนนะครับมีแววบุกยันเจ้ากลับออกมาได้เป็นอย่างน้อยนะครับเมื่อพิจารณาจาก rate และภาพรวมนะครับให้ไปลองที่ยูนิเลียนะครับให้ยูนิเลียเสมอออกมาได้ 1-1 จัดไป คู่ต่อไปนะครับสเตอัวบูคาเรสต์เปิดบ้านเจอกับโอเตลุนกาลาตินะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2นะครับ มาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยอยู่อันดับที่ 9 ของตารางนะครับแข่งไป 2 นัดเสมอไป 2 นัดแต้มมี 2 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านเนี่ยแข่งไป 1 นัดเสมอไป 1 นัดค่า win rate อยู่ที่ 0%นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโอเตรุนการาตินะครับอยู่อันดับที่ 5 นะครับแข่งไป 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แต้มมี 4 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนนะครับแข่งไป 1 นัดชนะ 1 ค่า win rate อยู่ที่ 100%นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับและเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยที่ดีกว่านิดเดียวเองนะครับสเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยเอาชนะโอเตรุนการาติไปได้ 2 นัดเสมอกันไป 2 นัดและแพ้กับโอเตรุนการาติไป 1 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยสเตอัวบูคาเรสต์นะครับเปิดบ้านแพ้กับโอเตรุนกาลาติไป 2-0 ส่วนแฮนดิแคปนะครับสเตอัวบูคาเรสต์นะครับทำเงินจากโอเตรุนไปได้ 1 นัดนะครับเสียไป 3 นัดจบเกมต่ำไป 4 นะครับมาดูที่ฟอร์มของเจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์กันบ้างนะครับใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 นัดเสมอไป 3 นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับมัคคาบี้เทลอาวีฟนะครับไป 1-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยทำเงินจากคู่แข่งใน 1 นัดเสียไป 4 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับโอเตลุนกาลาติเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 4 เสมอ 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับโอเตลุนนะครับเปิดบ้านเสมอกับฟารูนคอนสแตนตาไปได้ 0-0 นะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสียไป 1 นัดจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 1 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้สเตอัวบูคาเรสต์เป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 0.5-1 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้2-2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้นะครับจะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีแดเนียลโปป้านะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้ดาเลียสโอลาลูนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโอเตลุนกาลาตินะครับคาดการในวันนี้จะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับโดยมีเฟรดิกมาเซียลนะครับอเล็กซานดูป๊อปนะครับแล้วก็วาซีเยยูริตนะครับเป็น3ประสานแดนหน้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับงานนี้ต้องขอสวนกระแสสักหน่อยนะเพราะเชื่อว่าทีมเยือนอย่างโอเตลุนเนี่ยจะไม่แพ้กลับออกไปนะครับเพราะพวกเขากำลังฟอร์มดีนะครับไม่ธรรมดานะครับหลังจากไร้พ่าย2เกมนะครับ และซัดไปหน่อๆ3ประตูนะครับจริงอยู่พวกเขาอาจเป็นรองในหลายๆมุมนะครับแต่เจ้าถิ่นอย่างสเตอัวบูคาเรสต์นะตอนนี้นะครับเวลาเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับเพราะมีโปรแกรมกลางสัปดาห์รออยู่นะครับทำให้พวกเขาต้อง rotation นักเตะแน่นอนนะครับเพื่อรักษาร่างกายให้บูเลก2ได้นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับกับมัคคาบี้เทลอาวีฟนะครับฉะนั้นนะครับก็เป็นโอกาสของผู้มาเยือนนะครับเมื่อพิจารณาจาก rate และภาพรวมนะครับแนะนำอยู่รองนะครับที่โอเตลุนกาลาตินะครับวันนี้ให้โอเตลุนกาลาตินะครับเสมอออกไปได้ 1-1 จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างเซอร์เดอร์ไจสกี้นะครับเปิดบ้านเจอกับลิงบี้นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านซอนเดอร์ไจสกี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 10 แข่งไป 1 นัดแพ้ไป 1 นัดแต้มมี 0 แต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนริงบี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 11 นะครับแข่งไป 1 นัดแพ้ไป 1 นัดเช่นกันแต้มมี 0 แต้มนะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าฟอร์มใกล้เคียงกันมากๆนะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยจะดีกว่านิดเดียวนะครับซอนเดอร์ไจซี่เนี่ยเอาชนะลิงบี้ไปได้ 2 นัดนะครับและเสมอไป 2 นัดแพ้กับลิงบี้ไป 1 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับซอนเดอร์ไจสกี้เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะลิงบี้ไปได้ 2-0 นะครับแต่ต้องย้อนไปถึงปี 2021 เลยนะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยซอนเดอร์ไจสกี้นะครับทำเงินจากลิงบี้ได้ 2 นัดเสียไป 3 นัด จบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับซอนเดอร์ไจสกี้เนี่ยเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสมอไป 3 แพ้ไป 2 นะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยซอนเดอร์ไจสกี้นะครับออกไปเยือนซิงเคบอกนะครับแพ้ให้กับซิงเคบอกไป 1-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของซอนเดอร์ไจสกี้นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสียไป 2 นัดเจ๊าไป 1 นัด จบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 2 มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับลิงบี้เนี่ยเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดแพ้ไป 4 นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับลิงบี้เปิดบ้านแพ้กับโคเปนเฮเกนไป 2-0 ส่วนแฮนดิแคปเนี่ยทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสียไป 2 นัด จบเกมต่ำไป 2 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านซอนเดอร์ไจสกี้เป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ราคา 2 เปิดมาให้0-0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านซอนเดอร์ไจสกี้เนี่ยวันนี้จะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับแดนกลางวางเป็นลัดมุดวิดเดอร์สเลฟนะครับคอยปั้นเกมนะครับสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างโทเบียสไคลเนอร์นะครับอเล็กซานเดอร์ลิงแล้วก็อีวานยาตูนะครับที่จะลงบูนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนลิงบี้เนี่ยคาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงจะมาในระบบ 5-4-1 นะครับแดนกลางใช้เป็นลาเกอร์เวนเซนเบิร์กนะครับกับโจนาธานอามอนคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเฟรดิกกีเคียนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับโดยเลทที่เปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเป็นต่อนะครับแนะนำอยู่รองทีมเยือนดีกว่านะครับเพราะทั้งคู่เนี่ยฟอร์มห่วยพอกันนะครับเกมแรกเนี่ยแพ้แบบยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ด้วยนะครับดังนั้นมองว่าน่าจะสูสีนะครับและโอกาสจบเจ้าเนี่ยน่าจะมีสูงนะครับฉะนั้นเกมนี้อยู่รองทีมเยือนลิงบี้ดีที่สุดแล้วนะครับวันนี้ฟันธงนะครับรองไปที่ลิงบี้เสมอกันที่ 1-1 จัดไป